โอ้ยสวยสวยสวย บรรยากาศสวยมาก นี่คือวนอุทยานแห่งชาติภูบ่อบิด นี่ เราก็จะเห็นทิวทัศน์ของเมืองเลย สวัสดีครับ เช้าวันนี้ผมมาอยู่ที่ภูบ่อบิด หรือวนอุทยานแห่งชาติภูบ่อบิด ก็อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดเลย ไปชมบรรยากาศข้างบนนะ จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวจะพาขึ้นระยะทางเกือบกิโลนะ ดูสิว่าจะ adventure ขนาดไหนที่ภูบ่อบิด ก็ถือว่าเป็นวนอุทยานแห่งชาติที่อยู่ใกล้หรือติดเมืองหรือติดจังหวัดมากที่สุดก็คือ วนอุทยานภูบ่อบิด ของเมืองเลย ขณะนี้เวลาหกนาฬิกานะครับ ยังมืดอยู่เออยังยังยังไม่สว่างนะหกนาฬิกาอยู่ที่นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นวัดนะ อ่าเป็นวัดแต่ก่อนนะ วัดหลวงพระอาจารย์จะอยู่ข้างบน แต่ตอนนี้ลงมายุคนี้ก็อยู่ข้างล่างแล้ว ก็จะมี ฆ้องโมง โอ้โหใหญ่เลย ฆ้องโมงนี่ประมาณรัศมีเนี่ยสาม สามเมตร ขนาดใหญ่มาก ประตูสู่ภูบ่อบิด เราจะเห็นมองอาจจะเห็นมืดๆนะ มองดูอย่างเงี้ยมองอยู่อยู่ในกล้องเนี่ย ในมือถือเนี่ยมันจะไม่สูงนะมันจะไม่สูงชัน แต่จริงๆมันจะสูงชันเป็นปกติเป็นธรรมดา นะ โอ้โหสูงมากเลยนะครับกลัวลื่นนะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกดีมากเลย
คือว่าฝนมันตก
วันนี้จะมีหมอกให้ชมไหมเอ่ย
ไม่แน่
พอมีอยู่ใช่ไหม ทางนู้นเราจะมองเห็นมีหมอกเนาะ
ครับ
ทางนู้นจะมีหมอก พูดหอบไม่ใช่อะไรนี่เหนื่อย ขนาดออกกำลังกายด้วยยังเหนื่อยอยู่ ฮ่าอยู่ที่นี่มียาหอมยาอม ยาหมองให้ บริการอย่างดีเลย ก็มาถึงแล้วก็มาลงชื่อใช่ไหมลูก
ครับ
ลงชื่อตรงนี้ ค่าบริการยังไงลูก
ไม่มีครับ
ไม่มีเลย ที่นี่ก็คือวนอุทยานแห่งชาติ ภูบ่อบิด ศูนย์ศูนย์ โอเค ระยะทางจากข้างบนเนี่ยถึงยอดเนี่ยเท่าไหร่
ไม่ข้างบน
อ๋อหกร้อยห้าสิบเมตรเนาะ
ครับจากข้างจากข้างล่างมันเจ็ดร้อยห้าสิบครับ
อ๋อเราตีแปดร้อยเลยเนาะ แปดร้อยเมตรแต่เอาไปเอามาตีหนึ่งกิโลไปเลยเนาะ
อืมไม่ฮอดครับ
ไม่ถึงเนาะ
ครับแต่
แปดร้อย
แต่ด้านนั้นกิโลกว่าครับ
อ๋อเหรอโอ้ทางนู้นมันจะขึ้นได้สองทางเนาะ
ครับผม
อ๋อ แต่เจ็ดแปดร้อยเนี่ยมันไม่ใช่ทางเรียบนะ เจ็ดแปดร้อยเนี่ยมันเป็นทางขึ้นเขาแต่ดีหน่อยว่า อ่าทางวนอุทยานเนี่ย มีบันไดให้ขึ้นอย่างดีเลยใช้งบประมาณก็ไม่ใช่น้อยๆล้านนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมนะครับ ถ้าเรามองไปทางด้านทิศใต้นะ ใช่ไหมก็จะเห็น หมอกนะครับแล้วก็มีภูเขาสวยงามมากเลย นี่คือจุดเริ่มต้นนะครับหลังจากที่เรา ได้มาลงชื่ออยู่ที่กับเจ้าหน้าที่แล้วนะครับเราก็จะขึ้น ตามบันไดเลย เป็นทางขึ้นอย่างดีถ้าเราดูนะครับ เนี่ย สูงชันเอาการอยู่นะ แต่ดีก็คือบันได ให้ขึ้นนะ บันไดขึ้นสบายๆแล้วก็ระยะทางของบันไดนะระยะห่างของบันไดก็ไม่ได้ห่างมากนะคือไม่ต้องก้าวเท้า ยกเท้าสูงอะ ยกเท้าความสูงนี่ประมาณ ตีซะยี่สิบเซนเท่านั้นเองนะครับหรือสิบห้าเซนนะ ไม่ไม่ถึงยี่สิบเซนหรอกก็คืออิฐบล็อกไม่ถึงอิฐบล็อกละ คืบหน่อยๆเอง นะคืบหน่อยๆก็น่าจะประมาณสักสิบห้าเซนนะระยะของบันได แต่แต่ละขั้นนะ ประมาณสิบห้าเซน ขั้นบันไดที่เราเห็นตัวเนี้ยเป็นขั้นบันไดที่สร้างใหม่ ก็คงยัง สร้างใหม่ยังไม่หลายปีนะ ก็ถ้าดูแล้วน่าจะสัก ห้าปีหกปีไหมผมก็ไม่ทราบนะ เนี่ยทางเก่าถ้าเราเราจะดูทางขวามือผมเนี่ย เป็นทางทำด้วย คอนกรีตนะครับเป็นปูน ก็จะเป็นทางขึ้นตามภู เป็นขั้นเป็นขั้น แต่ตัวนี้ก็ทำเป็น บันไดขึ้นอย่างดีเลย ขณะนี้เวลาหกนาฬิกาสิบนาที เนี่ยจากที่ผมขึ้นมาเริ่มต้นยังไม่ถึง สองสามร้อยเมตรเลยเป็นสิบนาทีแล้ว มาอยู่กับเจ้าหน้าที่ก็สองนาที นู่นขึ้นไปนู่นสูงนะ เวลาพูดจะหอบหน่อย ขึ้นเหนื่อย ชมวิวยอดภูบ่อบิด ห้าร้อย เมตร มีถ้ำลอด สี่ร้อย เมตร ถ้ำพระ สองร้อยห้าสิบ เมตร ฮ่า อีกยาว อีกยาว มัน ห้าหกร้อย เมตรก็จริงอ่ะ แต่มันสูงชัน <laughs> มันไม่ใช่ทางเรียบ ถ้าทางเรียบก็วิ่งได้สบาย ถึงทางวนอุทยานแห่งชาติภูบ่อบิดเขาจะทำบันไดขึ้นแบบสบายๆ แต่ก็สูงนะ มันสูงมันขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเหนื่อยก็ต้องหยุดพักอย่างผมตอนเนี้ย <laughs> หายใจยาว หายใจแรงมากเลย ปกติแต่ละวันพ่อออกกำลังกายวันหนึ่งก็สองชั่วโมงกว่านะ ตอนเช้านี่ สามสิบถึงสี่สิบ นาที ปั่น air bike และซิทอัพแต่ตอนเย็นน่ะเดินวิ่งอ่ะประมาณ ห้าถึงหก กิโลเป็นอย่างน้อย แล้วก็มาซิทอัพ ปั่น air bike อีกรวมแล้ว ทั้งเช้าเย็นน่ะตกประมาณสองชั่วโมงครึ่ง ยังเหนื่อยเลย อ่ะ ต่อไปต่อ เห็นไหมสังเกตว่านู่นขึ้นไปอีกแสดงว่าถึงแล้ว วิ่งเอาใช่ไหมทุกเช้าเลยเหรอโอ้ยเก่งมากเลย
ขอบคุณครับ
ครับผม มาออกกำลังกายมาทุกวัน วิ่งขึ้นวิ่งลงโอ้โห ไม่ธรรมดาเห็นท่านเหงื่อโชกเลย เรามองไปข้างหน้าเราจะเห็น ที่ข้างหน้าตรงนู้น ผมว่าน่าจะเป็นโรงพยาบาลเมืองเลยนะ ตรงข้ามเห็นนั้นก็จะเป็นอ่าศาลากลางเมืองเลย มองไกลๆทางนู้นก็จะเห็นหมอกอ้ายเหนื่อย เราจะเห็น เห็นไหมทางขึ้นมาจะถึงยอดภูเนี่ย มันจะมีบันไดวน บันไดวนขึ้นมาเรื่อยๆ เป็นไดวนขึ้นไป โน่นทางนู้นก็วน เยอะนะ วนเนี่ยเป็นสิบเลยแหละกว่าจะถึงยอด ฮะไปต่อ โอ้มาถึงตรงนี้ มองเห็นบรรยากาศเมืองเลย มองเห็นบรรยากาศเมืองเลยละ ถ้าเรามองไปดูข้างหลังผมนะ ก็จะเห็นบรรยากาศเมืองเลย นี่ เราก็จะเห็นทิวทัศน์ของเมืองเลย ก็จะมีหมอก ก็สวยนะ บรรยากาศดีมากเลยช่วงเช้านี้ ขณะนี้ขณะนี้เวลาหกนาฬิกายี่สิบนาที ก็แสดงว่าผมขึ้นมาแล้วยี่สิบนาที ยังไม่ถึงไหนเลย เหนื่อย บรรยากาศดีมากเลยครับ วันหรือเปล่า
แล้วแต่ว่างค่ะ
แล้วแต่ว่างเป็นคนเมืองเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อเก่งแข็งแรงมากเลย เดินโอ้ยผมมาก่อนตั้งเป็นสิบนาทียังมาทันเลย
เหนื่อยทุกวันเลย
เออเนี่ยคนอายุสามสิบปีก็อย่างนี้แหละ
ฝากให้น้องคานไว้อีกใช่ไหม
<laughs> ใช่ไหมถึงอยู่บ่เลขหกนะ <laughs> สวัสดีหนุ่มโอ้แข็งแรงมากเลย ขึ้นถึงแล้ว
ถึงแล้วครับผม
เฮ้ยเยี่ยมเยี่ยมมาก ครับหมอกเยอะไหม พอดีใช่ไหมพอดีหนุ่มเอาหนุ่มมาโซนนี้เหรอ ทางนี้ก็มาได้ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เขาเรียกว่าถ้ำพระภูบ่อบิดนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปกราบสักหน่อย เป็นไงลูก มาทุกวันเลยใช่ไหมหนูน่ะ
ก็เป็นเวรครับ
เป็นเจ้าหน้าที่เป็นเวรป่ะอืม
เวรเช้าครับ
เวรเช้าถึงกี่โมงเลยลูก
ถึงเที่ยงครับผม
ถึงเที่ยงก็มีคนมาต่อไหม
มาต่อครับผม
โอเคหนุ่ม ไปพ่อเดินต่อ อีกน่าจะสักสองสามร้อยเมตรก็น่าจะถึงยอด ค่อยๆไปไปเร็วก็ไม่ไหวเหนื่อย นู่น ขึ้นไปอีกไกลเลย นี่ยังไม่ถึงนะ <laughs> อีกนะ มันไม่ใช่ adventure นะ มันก็ adventure เพียงแต่ว่ามัน ไม่ได้สมบุกสมบัน มันเป็นทางขึ้นอย่างดีเลยอะ แต่ทางขึ้นอย่างดีนี่แหละมันทำให้เรา เดินเร็ว เดินเร็วขึ้นมันก็เหนื่อยอะ <laughs> โอ้ย หอบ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 ตอนนี้ยางตายออกแล้วครับ <laughs> เหงื่อไหลโชกโชกเหงื่อไหลพักพัก ยังขึ้นอีกอ่ะ อันนี้ยิ่งชันไปเลยนู่น บันไดวนนู่น สูงมากเลย จะสังเกตเห็นว่าทางเก่านะ อันนี้จะเป็นบันไดเหล็ก โอ้สูงชันมากเลยนะ ถ้าเทียบกับเนี่ยบันไดใหม่เนี่ย เขาจะทำทำเป็นบันไดวนเนาะ มันก็ขึ้นสบายอ่ะเห็นไหม จะเป็นบันไดวน ขึ้นวนขึ้นห้าหกจุด การเดินก็ง่ายขึ้น แต่ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยเหนื่อยมากด้วย สวัสดีครับ เป็นไง <laughs> ขึ้นมาก็ใกล้ละ ใกล้ถึงยอดละ เหนื่อยอยู่เหมือนกันนะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นถ้ำลอด ถ้ำลอดก็คงจะลอดอ่ะมันมืด คงไม่กล้าไปละ เราก็ไปต่อ อีกแค่ห้าสิบเมตรว่างั้น จะถึงจุดชมวิว อ่าถ้าเรามองดูนู่น บรรยากาศของเมืองเลย ก็จะเห็น หมอก นี่ไงใกล้แล้ว ฮ่า ใกล้แล้วถึงแล้ว สรุปผมใช้เวลาประมาณสามสิบนาที เพราะว่าผมต้องเดินไปกลับเดินลง เพราะถ่ายคลิปแล้วต้อง เราไม่ได้เดินขึ้นอย่างเดียว เราต้องย้อนไปเอากล้อง กลับไปกลับมา แต่ถ้าเดินจริงๆน่าจะยี่สิบนาที สำหรับแบบเดินเรื่อยๆนะ ดูซิดูซิบรรยากาศเมืองเลย หมอกคุมเลย สวยมากโอ้ยเหนื่อย ไอ้พูดอย่างนี้ไม่ใช่อะไรนะมันหอบมันเหนื่อย โอ้ยสวยสวยสวย บรรยากาศสวยมาก ไปต่อ โอ้ ว้าว บรรยากาศดีพระอาทิตย์ขึ้นพอดีเลย ขณะนี้เวลาหกนาฬิกาสามสิบห้านาที ก็คือผมขึ้นมาก็ ตีซะ สามสิบนาทีอะ ตีสามสิบนาทีเลย นี่คือบรรยากาศอยู่ที่ วนอุทยานภูบ่อบิด บ้านบ่อบิด ก็คงจะเป็นอำเภอเมืองจังหวัดเลย นี่เขียนว่าไงนี่ เมื่อยบอเนาะ ฮอตแล้วก่อ ยอดภูบ่อบิด Welcome to ภูบ่อบิด ก่อนจะชมบรรยากาศอยู่ที่ยอด ชมมุมสูงก่อนนะครับ นี่คือวนอุทยานแห่งชาติภูบ่อบิด บรรยากาศเช้านี้เห็นไหมครับ สังเกตไหมมุมสูงเมื่อกี้ที่ผมถ่ายให้ดูเมื่อกี้เนี่ย อ่าเห็นไหมทะเลหมอกหมอกก็ถือว่าเยอะอยู่นะ บรรยากาศดีมากๆเลยข้างบนเนี่ยบรรยากาศดีมากเลย อากาศเย็นสบายๆนะครับ ลมก็ไม่ถึงว่าแรง อากาศดีมากเลยครับ แหม ตอนขึ้นมาเนี่ยเหนื่อยนะ <laughs> เหนื่อยค่อนข้างจะเหนื่อยมากอะยิ่งเดินเร็วยิ่งเหนื่อยมาก นี่เขาก็จะมีป้ายบอก เมื่อยบ่นอฮอดแล้วก่อยอดภูบ่อบิด เนี่ยเราจะเดินต่อไป นี่แหละเขาเรียกว่ามาถึง ยอดสุดแล้วก็โอ้โหหายเหนื่อยจริงๆนะหายเหนื่อยจริงๆที่หายเหนื่อยไม่ใช่อะไรหนึ่งเราได้พัก วนอุทยานแห่งชาติภูบ่อบิดเนี่ย ทำทางเดินนี่ดีมากๆเลยเป็นบันไดอย่างดีเลยอ่ะ ก็ใช้งบประมาณเยอะนะ ที่จริงผมได้ยินเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าใช้งบประมาณเกือบยี่สิบล้านนะ ดูครับดูทิวเขาสวยงามมากเลย ให้ภาพบรรยายเอานะ สวยมากสวยมาก ตรงนี้บอกว่าเป็นถ้ำลอด ลงลึกไหมเนี่ย ลึกไหมลูกทำรอดนี่ มันรอดไปไหนลูก สุดทางนู้นเลยเหรอ อ๋อเหรอ อุ้ยไม่ลงไปดอกกลัว นี่คือบรรยากาศในเวลาในเวลา เจ็ดนาฬิกาสิบนาที นี่ก็คือบรรยากาศดีๆ บรรยากาศสวยๆอยู่ที่เมืองเลย โน้นเรามองไปไกลๆนะ เราก็จะเห็นศาลากลาง เห็นโรงพยาบาลโรงพยาบาลเมืองเลย บรรยากาศดีมากเลยครับ เช้าวันนี้ ครับเพื่อนๆที่จะมาเที่ยวที่ วนอุทยานแห่งชาติภูบ่อบิดนะครับ ก็มาที่ตัวเมืองเลย มาถึงก็สามารถตั้ง จี พี เอส ได้นะครับ ว่า ภูบ่อบิด จี พี เอส ก็จะพามา เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่จะมา ช่วงนี้นะ บรรยากาศดีมากเลยครับ ฝนตกบ่อยมากเมืองเลย โอ้เวลาลงนี่สบายเลย ถึงแทบวิ่งลงก็ได้นะเวลาลง นี่เลย นะเป็นคนเมืองเลย พากันมาออกกำลังกายแทบทุกเช้าว่างั้น มีพี่น้อง ประชาชนเขาก็มาออกกำลังกายในยามเช้า เนี่ยมาออกกำลังกายสัปดาห์หนึ่งนะไม่ต้องมาทุกวันนะเอาแค่สาม วันสี่วันนี่ วันหนึ่งก็ไปกลับก็ตีสักสองกิโลแต่สองกิโลเวลาขึ้นนะโห ไม่ต้องวิ่งอ่ะเดินนี่หอบแล้วเหนื่อยแล้ว แต่เวลาลงก็สบายหน่อย เวลาลงนี่ลงง่าย ไม่ไม่ปวดหน้าขาเลยนะเวลาลงเพราะว่าบันไดอ่ะ ขั้นเขาขั้นบันไดเนี่ยมันถี่ ห่างกันไม่ห่างกันไม่ถึงยี่สิบเซนนะ ห่างกันประมาณสิบกว่าเซนเท่านั้นเอง นะเวลาลงจะชันมากเลยแต่ว่า ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยสมัยก่อนนะมันจะเป็นบันไดเหล็ก เป็นบันไดเหล็กอยู่ข้างๆขึ้นลงลำบากอะพูดง่ายๆนี่น่าจะบันไดตัวนี้น่าจะทำ ไม่น่าจะเกินหกปีนะห้าหกเจ็ดปีไม่เกิน เนี่ย ไอ้ที่เขาทำทางขึ้นเก่าเป็นเหล็ก นี่ก็ถือว่าลำบากนะแต่ก่อนนะ แต่ตอนนี้มาเนี่ยใช้งบประมาณเกือบยี่สิบล้านว่างั้นนะ ก็ได้ยินว่าประมาณสิบเจ็ดสิบแปดล้าน ทำบันไดเหล็กขึ้นมา ก็ถือว่าคุ้มนะ เนี่ยเห็นไหมสังเกตจะเห็นว่าทางขึ้นวนอุทยานภูบ่อบิดเนี่ยมันจะเป็นอุโมงค์ เขาเรียกว่าอุโมงค์ไม้ไผ่ เป็นทางลงมา คือพูดง่ายๆแดดร้อนๆก็จะไม่เจอแดดอ่ะไม่ไม่ไม่มีแดดอ่ะ เดินเป็นร่มตลอดเลยเป็นอุโมงค์ยาว ยาวเกือบตลอดทางอ่ะ ระยะทางประมาณแปดร้อยเมตรนี่ เป็นอุโมงค์นี่ไม่ต่ำกว่าห้าร้อยถึงหกร้อยเมตรเลยนะ เพราะเวลาเดินลงนี่ไม่เหนื่อยนะแต่ว่าเราต้องเบรก ขา เนี่ยลงมาจะ สักสามร้อยสี่ร้อยเมตรเลยรู้สึกว่า ขาเราจะสั่นนะ เออเพราะว่าเราต้องเบรกอะ ถามว่าเหนื่อยไหมมันไม่เหนื่อยมันไม่หอบ แต่ว่ามัน เราต้องลังหรือเบรกขาเรา ก็ขาเราเลยแบบเหมือนสั่น ก็ถามว่าเหนื่อยไหมขาลงเนี่ยเราไม่หอบนะ ไม่เหนื่อย แต่ว่าเรา มันจะไป รับน้ำหนักไปอยู่อยู่ที่เท้าเพราะเราต้องเบรก เราต้องเบรกลงบันได บางทีก็ทำให้เราขาสั่นนะ ขาสั่นคล้ายๆแบบ ยังไงล่ะ ขาสั่นอะ แต่มันไม่ได้เหนื่อยหัวใจเราไม่ได้ทำงานแรง มันจะลงเท้าเราอะเท้าเราจะทำงานหนัก เพราะเราต้องเบรกตลอด ถึงที่ทำการของวนอุทยานแล้ว ก็ใช้เวลาเดินขึ้นเดินลงแบบสบายๆก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งก็ถือว่าโอเคอะ บรรยากาศดีมากเลยลูกมีหมอกก็พอดีอะแบบสวย บรรยากาศดีขึ้นเนี่ยเหนื่อยหอบ แต่ลงเนี่ยเบรก เบรกเท้าเบรก อ่าสายลูกขอบใจมาก โอ้สวัสดีครับหนูขายอะไรบ้างนี่ เส้นทางศึกษาธรรมชาติจุดชมวิวยอดภูบ่อบิดนะครับเปิดเวลาหกนาฬิกาถึงสิบเก้านาฬิกา อ่านี่ก็คือสิ่งที่ห้ามไม่ว่าจะเป็นหมาเครื่องดื่ม ห้ามสูบบุหรี่ห้ามพกปืนพกมีดอะไรต่างๆ อ่าขึ้นไปนี่ก็โหสูงชันไม่น้อยนะครับ และแล้วเราก็ลงมาถึงจุด เริ่มต้นเรียบร้อย อุทยานแห่งชาติภูบ่อบิด โอ้โหแสงสว่างมีณตอนนี้ ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตามรับชมพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ